อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็ มีเครื่องลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ที หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
ใช่
อ่าตัวนี้ก็อาการข้อเหวี่ยงขาดนะครับข้อเหวี่ยงอยู่ป่ะ นี่ตรงนี้ เนี่ยมันเปราะมากนะครับข้อเหวี่ยง อาร์ ที สิบสี่แรงนะครับนี่คือข้อเทนะครับนี่ไม่ใช่เทียมนะครับ เนี่ย เนี่ยมันขาดแล้วก็ข้อเดิมเขาจะเป็นลูกปืนเม็ดนอนนะครับ มันก็จะรุนได้หน่อยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันชอบขาดแบบนี้นะครับเรียกขาดข้างชาร์ปนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นประจำเลยนะครับ เนี่ยบ่อยที่สุดนะครับสิบสี่แรงเนี่ยนะครับ ก็แต่ของเลยบอกว่าให้มันอัพไปร้อยห้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้ควานอ่างเรียบร้อยแล้วนี่แหมควานแต่เมื่อวานสนิมแดกไปแล้วนี่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับกำลังอัดลูกปืนใหม่เข้าไปนะครับ แล้วอันนี้เป็นข้อแท้หนึ่งห้านะครับนี่ ข้อใหม่เลยนะครับ แต่เขียนเลขสิบสี่นะครับ แต่มันเป็นหนึ่งห้านะครับ แล้วก็แผ่นถ่วงข้อนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้ว แผ่นถ่วงนะครับ แล้วก็ วาล์วโตนะครับนี่ก็สั่งทำวาล์วโตด้วย อันนี้เป็นวาล์วสี่สิบสี่หกนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ อ่าชุดสปริงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้ของเดิม นะครับ สปริงกาวนาเนี่ยเดี๋ยวใช้ของเดิมนะครับ แล้วก็ตุ้ม พี่ก็บอกว่าชอบกำลังหน่อยได้ไหมเน้นกำลังอ่ะเดี๋ยวตุ้มเดิมสามก้อนแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็สปริงวาล์วนะครับ สปริงวาล์วเนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับรถแคมต้องเป็นสปริงใหญ่นะครับสำหรับคูโบต้านะครับ ก็เดี๋ยว จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นลูกเดิมสิบสี่แรงอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยว ลูกเดี๋ยวมาหลบวาล์วเนาะ อันนี้ใช่ไหมของเขาเนี่ย
ไอ้ดอกมันมียัง
อะไรอะลูกก็ไม่หลบวาล์ว อ่ะสเต็ปแคมนะครับก็สเต็ปแคมขาดนะครับ เอาแบบติดง่าย ติดง่าย ผมก็ลดเบี้ยวมาเหลือหนึ่งฟันนะครับ ปกติจะสองฟันนะครับสองฟันนี่มันจะติดยาก มันจะต้องใช้แก๊สนะครับ อ่า ก็สเต็ปอันนี้ใช้แคมเดิมก็ทำเลยนะครับ save งบหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้สลัก อ่า แล้วก็อันนี้ชาร์ป อันนี้บูทมิเนียมนะครับ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ผมจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันอันตรายนะครับบูทมิเนียมนี่โอ้โหนี่หัวใจเลยนะครับนี่ของคูต้านะครับ เรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยขึ้นดีไม่ดีนะครับ แล้วก็ อะไรชุด อาร์ ที หนึ่งห้าแท้นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะให้ช่างต่อเขาเริ่มประกอบเลย แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ เวลาแคมเนี่ยนะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย เวลาแคมที่มันยกเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะติดนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับ นี่ต้องแยงบูทหน่อยนะครับเนี่ย นี่สังเกตดูนะครับเนี่ย เนี่ยแยงฝั่งเนี่ยเนี่ยดูนะครับ มาหาลูกสูบนะครับเนี่ยเนี่ยมาทางนี้แยงมาทางนี้นะครับเนี่ย แยงประมาณครึ่งบูทพอนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าโหนกแคมมันจะติดมันใส่ไม่ได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อืม นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ชุดเฟืองหมดแล้วลูกปืนอัดหมดแล้ว แล้วก็เหลืออะไรเหลือใส่ลูกสูบเนาะ อ่าลูกสูบกำลังหลบวาล์วอันนี้วาล์วโตนะครับฝาสูบนะครับนี่นะครับ ยัง port เรียบร้อยโดยช่างต่อ port เบี้ยว อันนี้กำลังควักหลุมนะครับ อ่าหลบวาล์วก็ ลึกห้ามิลนะครับ หลุมห้าห้าเนาะ ใหญ่มากไม่ได้เดี๋ยวติดยากนะครับ อ่ะโอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็สรุปแล้วเปลี่ยนท่อใหม่เชื่อมไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวหักอีกไม่มันเดออกหลังด้วยพี่มันมาที่เขียงมัน
นี่รับประกันไหมว่า
ท่อเหรอ
ไม่ใช่เครื่องอะไรเนี่ย
อ๋อ รับประกันไหมเหรอเดี๋ยวดูให้ถ้ามีอะไรนะแต่ขออย่างเดียวอย่าไปอัด ตอนเนี้ยอัดผู้พังเลย เออเพราะลูกมันใหม่มันจะร้อน อ่า เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันแต่งเต็มระดับนี้เนี่ย มันต้องพร้อมแล้วพร้อมที่จะระเบิด <laughs> นั่นแหละ อ้าว อ่ะดูนะครับนี่ ควันขาว เป็นไง อ่ะปั๊มแรงดันขึ้นดีนะครับ ตั้งพักจับผ้าดิ อ่ะผ่อน อ่ะลองเบาอีกหน่อยก่อนอ่ะ อ่ะลองมานี่ดิ อ่ะอัดไป อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย พี่หน่อย อ่ะพอ อ่ะประตูดีนะระดับเนี้ย มันแค่มาเบอร์เดียวกับคันนู้นแหละแต่ผมลดไฟลงไปลดเบี้ยวให้มันอ่อนแต่มันติดง่ายไง ควันหายไปแล้วพอเครื่องร้อนๆมันจะไม่มีแล้วควันขาวอะ แต่เวลาเครื่องเย็นน่ะควันขาวมันจะเยอะหน่อย แต่เวลาเราขับมันจะไม่มีนะ ใช่ มันจะเป็นตอนรอบเดินเบาอย่างเดียว เบาด้วย
แจ๋ว
อ่ะโอเค แหมปั๊มดีจัดไม่อยากลงเลยพี่เดี๋ยวยังค้างอยู่ดิโอ้โหจะได้ แต่แต่จริงๆนะเวลาเราอย่างเราย่ำนาเงี้ยพี่เวลาเราจอดกินข้าวกลางวันน่ะดับได้ดับไอ้พวกนี้อย่าไปติดค้างไว้ มันคงไปติดเดินเบาต๊อกต๊อกต๊อกดีหัวทิ่มบ้างน้ำมันไม่ขึ้น พังพวกเงี้ยชาร์ปละลายส่วนมากที่เจอบ่อยนะนั่นแหละ รถเราติดง่ายอะหมุนเอาดีกว่าใช่
ใช่
อ่ะโอเคนะครับพี่อยู่ที่ไหนกันนะ
ทะเลาะครับ
อ๋อทะล่อทะล่ออ่า
ทีเดียวก็พี่โรดเลย
เราเราก็เอ๊ะก็อยู่ไหนทุก
เนี่ยเสาก็เนี่ยไปหมดเลยนะ
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากก็ได้ อ่าสเต็ปไหนยังไงก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ